สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พิมพ์หลัง3จุด เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ เนื้อทองแดง แล้วก็ มีความสมบูรณ์ สวยงามนะครับ เป็นแบบพิมพ์ที่ หายากนะครับสำหรับเหรียญที่จะมีความสวยงามสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ สำหรับพิมพ์3จุดนะครับ เอกลักษณ์ก็ไม่ต่างจาก4จุดนะครับ ด้านหน้าก็จะมี ลักษณะแม่พิมพ์ที่เป็นเหมือนพิมพ์4จุดนะครับ ก็จะต่างกันตรงด้านว่าด้านหลังก็จะเป็นยัน4นะครับ แล้วก็มี3จุดนะครับ ลักษณะของ ที่เรียกว่าพิมพ์3จุดนะครับ นับจากจุดนะครับ จุด หลังพศนะครับ หลังพศหน้าพศนะครับ มี3จุดนะครับ ลักษณะของพิมพ์นี้ก็จะมีความสวยงามนะครับ สวยงามแล้วก็ส่วนมาก เลขยันต์ก็จะมีความสวยงามสมบูรณ์นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์4จุด การแกะยันต์ก็จะมีความ เส้นสายที่เป็น เอกลักษณ์นะครับ สำหรับ3จุดนี้นะครับ มีลักษณะที่ ไม่ต่างจาก4จุดนะครับ ยันด้านหลังนะครับ แต่ว่าจะมีการแกะยันที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ผมถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วก็มีความสวยงาม เนื้อเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงที่เก่าแล้วก็มี ความสวยงามนะครับ ลักษณะการ ตัดขอบนะครับ ก็จะเป็นขอบข้างเลื่อยนะครับ แล้วก็จะมี ตะไบเก็บ ให้ดูเรียบร้อยหน่อยนึงครับ แต่ก็ยังพอมองเห็นรอยเลื่อยนะครับ เป็นลักษณะรอยเลื่อยที่มี ไม่ได้คมมากนะครับ เก็บความคมของรอยเลื่อยไปเพื่อป้องกัน เพื่อให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ ในสมัยก่อนเขาก็จะตกแต่งให้แลดูสวยงามนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญของพระ เกจิที่มีความโด่งดังนะครับในเมืองไทยนะครับ ดูลักษณะการ เลื่อยนะครับ ก็ยังมีมองเห็นเป็นการเลื่อยอยู่ เนื้อทองแดงก็จะเป็นเนื้อที่มี เอกลักษณ์นะครับ ลักษณะเหรียญก็จะมีความ ไม่ได้บางมากนะครับ ไม่ได้หนามากนะครับ หูเหรียญก็จะเป็นหูเหรียญขนาดที่มีความ ไม่ใหญ่มากนะครับ ลักษณะขององค์หลวงพ่อก็จะมีความสวย แล้วก็มีความ คมชัดนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ถึง 80-90% นะครับพระยังไม่ได้สึกนะครับ และสังเกตนะครับตรงบริเวณ แขนขวานะครับเลยข้อศอกขึ้นไปนะครับก็จะมีติ่งเล็กๆนะครับเลยทะลุมาด้าน แขนนะครับแขนด้านนอกนะครับ เอกลักษณ์ของพิมพ์3จุดตรงนี้ก็จะชัดเจนนะครับแล้วก็ การประสานมือส่วนอื่นๆก็จะเหมือนพิมพ์4จุดทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีเส้น การแกะที่เลยอยู่ตรง ลายไทยนะครับด้าน ลายไทยด้านซ้ายของ ฐานนะครับด้านท้ายของฐานก็จะมีเส้น ที่แกะเลย มาเล็กน้อยนะครับมองเห็นนะครับ เบี่ยงให้ดูก็จะมองเห็นชัดเจนนะครับ ก็จะนูนเป็นเอกลักษณ์นะครับของพิมพ์ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ลักษณะแข้งนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ แข้งเขาก็จะมีปรากฏเหมือนกับว่า หลังเท้าฝ่าเท้าที่จะอ่อนช้อยนะครับไม่ได้เหมือนกับว่าของเก๊ ที่จะแลดูทื่อๆนะครับไม่สวยงามลักษณะของนิ้วโป้ง ของหลวงพ่อนะครับของเท้าขวานิ้วโป้งก็จะมีความอ่อนช้อย แม้แต่ด้านซ้ายนะครับที่ปรากฏ ที่แข้งขวาทับอยู่นะครับก็จะปรากฏเห็นแข้งซ้ายที่ เหมือนกับว่า ปรากฏให้เห็นไม่ได้เต็มแข้งนะครับเพราะว่า ลักษณะของแม่พิมพ์ของเขาตั้งใจแกะให้แลดูเห็นเป็นแข้งซ้าย ครึ่งเดียวของแข้งขวานะครับ แต่ลักษณะของนิ้วโป้งของแข้งซ้ายก็ยังปรากฏความอ่อนช้อย ลักษณะของฝ่าเท้าก็จะมีความอ่อนช้อยคล้ายๆกับแข้งขวาที่พาดอยู่ด้านบนนะครับ จะไม่ได้ตรงเป็นแท่งทื่อๆนะครับแล้วก็ลักษณะการประสานมือ ก็จะประสานมือในลักษณะ ขวาทับซ้ายเหมือนกันครับ ลักษณะของหลวงพ่อนะครับพิมพ์นี้ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับลักษณะที่ เป็นพิมพ์ที่มีเหมือนกนกนะครับเม็ดกนกก็จะมีความสวยงามนะครับชัดเจน แล้วก็ เม็ดจุดไข่ปลาด้านบนนะครับก็จะเป็นไข่ปลาที่มีความชัดเจนนะครับสวยงามอยู่นะครับ หูเหรียญก็เรียบร้อยดีนะครับไม่ได้มีความ บิดเบี้ยวหรือยังไงนะครับการเจาะก็จะมีความกลมมนสวยงามนะครับ ลักษณะของหูเหรียญก็จะมีความสวยงามเรียบร้อยนะครับไม่ได้มีความ ตกแต่งใดๆนะครับ การปิ้นก็จะมาปิ้นอยู่ด้านหลังเล็กน้อยนะครับไม่ได้มากมายนะครับผมจะให้ดูนะครับปิ้นเล็กน้อยนะครับ ลักษณะการปิ้นก็ปิ้นเล็กน้อย เป็นเหรียญที่สมบูรณ์สวยงามนะครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์สวยงาม ลักษณะการเลื่อยนะครับรอยเลื่อยนะครับก็จะมีปรากฏอยู่ชัดเจนนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้คมมากนะครับ เลื่อยก็จะมีการแต่งลบคมเลื่อยให้แลดูสวยงามนะครับไม่ได้สาก ไม่ได้อะไรนะครับตรงนี้ก็จะแลดูเรียบไปเลยนะครับ ก็จะเห็นเป็นรอยเลื่อยอยู่นะครับแต่ว่า เขาก็จะตกแต่ง แล้วก็ลบ ไปบ้างนะครับลักษณะของรอยเลื่อยนะครับ สำหรับตำหนิรอยเลื่อยมันก็คงดูลำบากนะครับเพราะว่าพระอายุนานแล้วนะครับ ด้านนี้เขาก็จะลบเบอร์ไปเลยครับ ลบเบอร์ไปเลยอาจจะเป็นด้วยการ ไม่ต้องการให้มี การเลื่อยที่แลดูเป็นรอยเลื่อยที่น่าเกลียดมากนะครับ เขาก็จะลบไม่ค่อย ปรากฏเห็นชัดเจน เหมือนพระสมัยใหม่นะครับ ที่เอาไว้ดูรอยตัดรอยเลื่อยกันอวดกันนะครับสมัยก่อนเขาไม่ได้เน้นตรงนี้นะครับก็เน้นความเรียบร้อยนะครับ สำหรับส่วนไหนที่ยังพอมองเห็นก็จะมองเห็นอยู่นะครับ หูเหรียญนะครับ ก็เหมือนกับว่าจะมีการ ผลักมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับบริเวณหูเหรียญก็จะเหมือนมีการผลักมาด้านหน้าเล็กน้อย ครับคอหูเหรียญก็จะ อยู่ใน สัดส่วนที่สวยงามนะครับ เข้ากันกับเหรียญนะครับไม่ได้ใหญ่เกินนะครับ เป็นความ ฝีมือของช่างที่เขาทำในสมัยนั้นนะครับ ลักษณะนะครับเส้นจีวรแล้วก็เส้นจีวรเล็กๆที่อยู่ในซอกตรงด้าน รักแร้ขวาของหลวงพ่อนะครับริ้วเล็กๆนี้ก็ยังสวยงามนะครับคมชัดนะครับ นี่ก็คือความสวยงามที่ยังคงอยู่นะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์สวยงามนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดง สวยงามครับผม ก็ไม่มีอะไรแนะนำมากนะครับ เคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับสำหรับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เราก็จะเห็นกันอยู่บ่อยๆสำหรับพิมพ์นี้ก็จะมีความสวยงามนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของ พิมพ์นี้นะครับ ก็บริเวณลายกระหนกโค้งๆนี่ครับ จะปรากฏติ่งออกมานอกโค้งด้านนอกนี้ครับ นิดนึงนะครับ ตรง ใต้ยันลงไปนี่นะครับ ปรากฏเป็นติ่งน้อยๆตรงนี้นะครับ จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับ ปรากฏเป็นติ่งเล็กน้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำให้ชมประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับ ฟังอยู่นะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พิมพ์ หลัง3จุดนะครับ สวยงาม แล้วก็ หายากนะครับที่จะมีเหรียญที่สวยงามคมชัดอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ